เกิดซากอีกแล้วเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
ผมเกิด รั้ว รั้วโรงพยาบาล
โอ้
ผีเขาอยู่บ้านเล็กหรือเปล่า
รั้ว พระแม่เปล่าถ้าใน
ไม่ใช่ใช่ไหม
กวางกวางกวางค่ะแม่
รั้วนะถ้าในรั้วพระแม่ อืมถ้าในรั้วพระแม่
วางพระแม่ตึกตักในตึกเหมือนกันนะเนี่ย เอากวางเข้ามาในตึกดิ อยู่กับผมเนี่ย
อ้าว
มันเข้ามาแล้วมันจะเดินตัดออกมาไง
มันคงไม่วางแถบดักใช่ไหม เฮ้ยไล่จริงเลยวะ
เอาอะ
อ้าว
ไม่เดินดักด้วย
เอาว่า
โดดลง โรงพยาบาล วิตีหน้าต่างหนึ่งทีตรงโดม จริงๆไอ้กวางนี่ถ้ามันวางแถบตรงบันไดนี่โดนแน่นอนนะเนี่ย
พี่ชอบเจอ
เอ๊ะ
กวางวางแถบตรงหน้าต่างโรงพยาบาลอะ
เฮ้ยมันวางแถบแล้ว
เอาแล้ว
แต่มันก็เป็นแค่กวางอ่ะ มันก็เป็นแค่กวางอ่ะ
สมันน้อยแต่ตอนเหนื่อยคือตอนดึง
กวางมีแถบ
ฮุกว่าว วิเฮ้ยเกือบเธอแล้วช็อกโอ้โหช็อตเมื่อกี้
มันไม่คิดว่าจะกล้าโดดเปล่า
เอาแล้ว มันฮุกไม่โดนแต่เราเลี้ยวไปโดน
สมันน้อยมาแล้ว
แย่แล้วบอกได้คำเดียวว่าแย่แล้ว
กัดซากครับผม
เวรกรรม เฮ้ย แปะวาร์ปให้
อุ้ยบิงว่าว
แปะวาร์ปให้เห็นวาร์ปไหม
บอกได้คำเดียวว่าแย่แล้ว เอามันไปตีหัวว่ะ
เออเออเออ เออ
ไป โก้
เฮ้ยโล่งๆอย่างนี้
ไป
โล่งๆอย่างนี้ ฮุกว่าวอ่ะ เอาวางแถบเลยวะครับ ฮุกติดคูดาวไม่ได้ ว้าย โล่งๆอย่างนี้
ใครเห็นก็ว่าตาย
แล้ววางแถบเฉยวางในไม้กระโดนอย่างนี้ครับ แล้วมีแถบตรงไม้ เอาละฮุกว้าวเฉยครับช็อตนี้คุณกวาง เอาลูก้ามาปั่นแต่โดนกวางไล่
มีเครื่องในโรงพยาบาลไม่รู้ใครเห็นยัง
ท่ออยู่ตรงพระเม
โอเคหลุมพระแม่
กวางมันเซ็ตแถบเต็มหลุมพระเม
ใต้ดินบ้านเล็ก
อุ้ย น่ากลัวจังเลยกวางตัวนี้ อุ้ยมันฮุกไม่โดนอ่ะ อุ้ยเกือบโดนตีไม่โดน
โอ้ยห้าเครื่องแล้วจนจุดเลยเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
อุ้ยมันเซ็ตแถบแน่นๆ กวางกำลังจะตี
ผมว่าเดี๋ยวมีคนตนไปเสียแผลแน่เลย
มีคิกเก็ตมาสนใช่
เออผมว่าแล้วเนี่ยแบบรู้เลยผมรู้เลย
กวางยังตามผมอยู่เลย มันบิงยัดอีกรอบเนี่ย
เครื่องผมติดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเปิดบ้านเล็กเลย
ได้บ้านเล็กเปิดอยู่เอ้ยบ้านเล็กไอ้นี่อยู่
อืม
ไป
บ้านเล็กเสร็จหลังแล้ว
ผมมีเวลาเชื่อมว่ะ
เดี๋ยวผมไปเล่นสนุกด้วย
เชื่อมเลยช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
โอ้โห ถึงก็แบบว่างเชื่อมเครื่องเดี๋ยวโอนให้
เออ
อ่า กวางไปตีวับ มีคิกเก็ตมาซนว่ะ อ่ะแล้วโดนตีหน้าไงไป ผมยืนล่อกวางอยู่กวางกระทืบลูกบอล
เครื่องแปดสิบ
เออ
วิเซตแท็บด้วย
เครื่องเก้าสิบ
วิมันจะเอาผมต่อว่ะ
เก้าห้า
เก้าเก้าแล้ว
วิมัน set trap ว่ะแน่นๆว่ะ
แน่นๆเลยอ่ะ
แล้วก้าวเหรอ
อืม
เก้าเก้า
ถ้าจุดตอนนี้คือคนที่ตายก็คือพี่เฟรดอ่ะเอ้ยผมโดน trap <laughs> เอ้ยโดน trap ครั้งแรกของชีวิต
เจ็บ
กวางกำลังจะตีในสาม เอ้า กวางไปฮุกพี่เฟรด
อ้าว เอ้า
เปลี่ยน skill มันจะไม่ได้บิงนะมันน่าจะเทได้
มีสิบเทเล
ตามผมเข้ามาในตึกอะ
ผมเปิดโดมอยู่ห้าสิบแล้วอะ
โอเคมันจะ teleport แน่นอนถ้าเกิดผมแบบ
โอเค
<laughs> ยังพูดไม่ทันจบประโยค
ตาแดงเชือก
อ๋อ เปิดวาร์ปใหญ่
ตาแดงเชือก
แท็บแน่นๆแท็บแน่นๆ
แถบแน่นๆ
ผมตายว่ะโอ้ผมแตก
บ้านเล็กปลอดภัย
บ้านเล็กใต้ดินนะ แต่เปิดประตูแล้ว
เอื้อก
นักนักบอลหญิงก็ไปทำรังในตึกแล้วแหละ
ใช่
ประตูตรงหน้าโรงพยาบาลจะเสร็จแล้ว
ทุกคนมีไทย
ใช่
ใช่ไหม
มันไปวางแถบตรงที่กระโดดอ่ะ
ใช่
เอามีคนโดนแถบอยู่ในโรงพยาบาลด้วย
เอา
<laughs> มันวางแถบแน่นเลยตอนนี้มันไล่ผมอะ
มีแถบตรงหน้าต่างอย่างเงี้ยโดดมาแตกนะหน้าต่างตรงเก้าอี้เนี่ย
เปิดประตูคนหนึ่งเลยผมกำลังจะมาดึงเนียน
ไปโซนไกล ไม่เดี๋ยวถ้าเรามีไทยเราเปิดประตูต่อก็ได้ประตูมันแบบแค่สัมผัสกันคนละทีสองทีก็เสร็จแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดประตูกันเลยคนหนึ่ง พี่เฟดดื้อวะ
ไม่มีไม่ไม่มีไทยเหรอ
ไปไม่ได้
ผมมีผมมีผมมีผมแค่รอยื้อก่อน
โอ้โห
ไปเลย
ไม่ผมไปเปิด
เปิดประตูไม่ได้
เปิดประตูอัด
ประตูก่อน
เลย
เปิดประตูอัด
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมเปิดอัดเลยประตูมันจะเสร็จอยู่แล้ว มันซับผมหยัดใหญ่เลยมันไม่ให้ผมเปิด
มันจะไม่ให้พี่พี่บอยปั่นเลยไม่ให้พี่บอยเปิด
อืม
วิเสร็จปะ
ไม่ให้ไป
โมโหจัดจัดเสร็จ
ออกได้เหรอ
ออกได้โอ้โหไม่ได้มันดึงไปหนึ่งช็อต
ไม่เป็นไรเรายังมีบุคลากรอีกเยอะมากตากำลังจะหายแดงแล้วด้วย
โนวันอีกยี่สิบวิอ่ะยี่สิบวิยี่สิบวิ
ลูก้าปุ่มช็อตนี้ไว้ทำอะไรในเกมนี้ไม่มีช็อตเลย
อีกสาม
โอ้ โอ้โหโอ้โห
สอง หนึ่ง
ไปเลย
โดนดึงตั้งแต่ตาย
อยู่หน้าไปผมจะ
คนรอซับให้อยู่
ไป
บล็อกสุดชีวิตอย่าให้กวางฮุกได้
อืม
เรียบร้อยมีคนโดนฮุก
อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ืมไม่ตายไม่ตายไม่ตายตะวันวน
เฮ้ยเฮ้ย
มีคนซน
เอ้ยนี่ฟาดหน้าหา
มูลีกวางอะ กวางเขาโหดนะวันนี้
รู้ตัวอีกทีเซอร์ก็หายไปแล้วอะฮันเตอร์
เกิดพระเม่ จะเจอเม่ไหม
วีบ้านเล็ก
เจอบ้านเล็กปะเจอบ้านเล็กปะ
วีบ้านเล็ก
วิกวางอีกแล้วเดินไปพระเม่กวางเดินไปพระเม่อีกแล้วเป็นอะไรกับลูก้าเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอบ้านเล็ก กำลังเดินไปค่ะแม่
กวางเป็นอะไรกับลูก้าคำถาม เป็นญาติพี่น้องกันหรือเปล่าผมพามาตรงแบบตรงมุมแบบส่งส่งไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กำลังจะเชื่อมเครื่องกวางก็มาเอาเรื่อง
อืมเอาเรื่องว่ะถ้าเดินมาแบบ หาจุดเกิดได้ก็ไม่ธรรมดา
มันแถบแน่นๆเลย
แถบแน่นๆอีกแล้ว
มันพยายามจะฮุกผมให้ได้แต่มันฮุกไม่ได้เป็นปิปเปอร์นะ
ริปเปอร์ด้วย
อืมกวางปิปเปอร์แล้วก็วางแถบ ตัวนี้น่ากลัวตัวเมื่อกี้แล้วเพราะมันปิปเปอร์ แล้วมันวางแถบตรงจุดวนไม้เลย
มีคนหลุดดิสอีกแล้วหนึ่งคนนะครับตอนนี้
ฮุกไม่ได้ตรงเนี้ย ไม่ได้เพื่อน
อยู่ในโรงโรงพยาบาลเล่นได้
อุ้ยกวางจุกจุก กวางจุกจุก
ดู
ปิปเปอร์ไปหนึ่งตาแล้วก็แท็บอีกหนึ่งลูก เฮ้ยยังตามผมอยู่อ่ะ
เขาบอกเขาก็ต้องเอาตัวนั้นแหละ
มันก็เป็นตัวหน้าไล่อะ
วิเขาแท็บแน่นๆอ่ะ
ตัวมันหน้าไล่อะ
แท็บแน่นๆอ่ะ วิหินอย่างนี้ทะลุไม่ได้ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นคุณกวางมันไม่ได้ โอ้โหวางแถบแน่นๆ
พ่อแม่มันได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ได้ได้ วิโดนกวางหลอกสปินอินไม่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 เล่นไม่เล่นไม่เล่น วายโดนแล้วโดนแถบ
วีบ้านเล็กวีบ้านเล็ก
วิมันฮุกว่าว กวางผู้ล้มเหลว สวยละ แย่แล้ว คลิกเกรดคุณจะต้อง ช่วยเหลือ เอาเลยกวางปลดล็อก skill hook มีติ่ง
เอาแล้ วปลดล็อก
เปลี่ยนตัวปะ
คริปเปอร์ ที่อยู่ซากพระแม่
วิ
ของไม้อะ
วิวิมันเอาต่อ part สองว่ะ
โอ้ยโอ้ย
part สองกับกวาง
ราวทู
เราทูจริง วิจะฮุกด้วย
โหโคตรตั้งใจปั่นไฟเลยคาวบอย
อุ้ยจะเอาให้ได้ว่ะเอาโมโหแล้วปีนออกมาแล้ว เฮ้ยมันเดินไวยังวะ
แมวเปล่า
เออไวจริง อ้ายโดนแล้วปลายฉลาม ตัวนี้มันไล่หวนมากเลยอะ
อีกเครื่องมันอยู่ไหน
พี่เฟยเขาจะมาฟาดวะ
หลุม หลุมพ่อแม่
แล้วก็มีเครื่อง
กวางวางกวางวาง มีคนฮุกว่าว โล่งๆแล้วโล่งๆแล้ว มีคนตีว่าว <laughs> ขับบอยก็ว่าว
ว้าว
ว่าวกันหมดเลย
บังคาวบอย บังคาวบอย
เครื่องพี่บอยหนึ่งเปอร์ เครื่องพี่อยู่นาก็ตรงพี่เฟยใกล้เสร็จ เอาอ่ะชายอุ้มชายคือตายไวขึ้น
โอ้ไม่เอาอ่ะ
โดนแค่
หนึ่งเครื่องที่อยู่นา
โอ้ยเครื่องไม่ต้องปั่น
หนึ่งเครื่องเต็ม
อนาคต
แล้ว
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กมีเครื่อง
อนาคตชาติ
เอาแล้วช็อตนี้ วงวงฟ้ายังวงฟ้ายัง มีคนฮุกว่าว
ผมมาแล้วแต่ฮุกว่าว ตีไป
เออ เชือกมายังเชือกมายัง
ยัง อีกทีหนึ่ง
คือ
ตี
โอ้
ถ้าเราจุดอ่ะ
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งดึงนะผมจะตาย
มันจะเครื่องเครื่องเต็ม
รีบปั่นด่วนโดนแค่
ไม่ค่ะจุดจุดได้เลยจุดได้เลยหนึ่ง
ปั่นเร็ว
อ๋อเตรียมแล้วเหรอ
เครื่องเต็ม ใช่มีกระดาษ
อ้าว ผมจะต้องการขึ้นตึกก่อนปะ อย่าพึ่งนะ
เฮ้ย
อย่าพึ่งนะ
เอาเฮ้ย
อย่าพึ่งนะ
มีคนซ้อนด้วยชิบหายแล้ว
อุ้มตีแน่นอนอุ้มตีแน่นอน เฮ้ยผมจะตายแน่
เอายังไง
พี่เฟส
แป๊บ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 
พี่เป็ดพี่เป็ดดึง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 
เขาน่าจะจับวางวะ
ดึงแล้วปล่อยผมเลย
จะวางก่อนจะวางก่อนแล้ว
โอ๊ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่เฟสไปรอดึงพี่เฟสไปรอดึงดึงอัดดึงอัดแล้วจุด อย่าพึ่งนะพี่เฟสนะ
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แม
เอ่อ่
ส่งสัญญาณนะ
อ่ะฮะ
จะโดนตีละ
เดี๋ยวมันตีผมก็ปัก
จุดอิ
ติดเลยครับ
น
เจิด
เอ้ย
โอเค
เออ slow life
ได้อยู่แม่
ได้อยู่กวางก็แค่เปลี่ยน skill
ได้อยู่แม่คือไม่ได้แล้ว
ได้อยู่คือไม่ได้ก็บอกว่ามันเป็น
ได้อยู่
กวาง
กระดาษ
คือไม่ได้เว้ยจ่ายบิ๊กมา
บิงว่ะ ยัดพี่บอยเหรอ
อือใช่จะยัดผม
พี่นายอยู่ประตูบ้านเล็กปะ
ได้อยู่แม่มันวางมันวางแถบ
บ้านเล็กเสร็จค่ะ
มันมันมันอยู่ไหนพี่บอย
มันอยู่ตรงหน้าซากโอ้โหนี่กำลังดึงเชือกเฮ้ยมีคน save the day ไว้ป่ะคิกเก็ต
มันจะมาเอาผมหน้าโดมเปล่าวะไม่
มันเอาคิกเก็ตแล้ว
ไม่ไม่
เฮ้ยผมหนีแล้วจังหวะนี้ลาก่อน มันเอาผมอีกแล้วเฮ้ยมันเอาหน้ามันเอาคิกเก็ตอยู่หน้าซาก
บ้านเล็กเสร็จบ้านเล็กเสร็จ
หน้าโดมก็เลยจะเสร็จ
ยังมีคนไม่ได้ดึงอยู่หนึ่งคนเลยว่ะ
เฮ้ยกวางจะออกมาหน้าโดมกวางจะออกมาหน้าโดม
ฉัน
โอเค
รออยู่รอ save อยู่
กวางจะออกมาหน้าโดม
ไหน
อ้าวพี่บอยอยู่ผมที
นี่ตายแล้ว
ยังมีใจอยู่
ได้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 
ต้องกรุ๊ปซึ่งกันและกัน พี่หนาลง Mission Impossible แบบว่ามุดไป
โอ้มันล็อกคาร์บอย
ตึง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 
เอาวันหกสิบวิอ่ะ
พี่บอยต้องวิ่งไปแบบว่ายังไงก็ตายอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่วิ่งแบบคามิกาเซ่ไป
ยังไงก็ไม่ ยังไงก็ตายเออวิ่งแบบยังไงก็ตาย กวางยังเฝ้าเก้าอี้อยู่อ้าวพี่นา
เอ้ย
เฮ้ย
โดน
มีคนโดนเห็น
มันเห็นได้ไงอ่ะ
มันเห็นได้ไง
เอาแล้วเกมนี้เราจะตายกันหมด
ตกมันไม่เห็นไง
เรา
เราจะตาย
แต่มัน
ต้องแยก
กันหมด
ก็แอบในหญ้าอยู่นะแอบในหญ้า
ย้ายซ้ายขวา
พี่บอยลองแบบ
<laughs> หญ้าเนี่ย
แอบในหญ้าเนี่ย
ดึงเบลโซ่ไหม เดี๋ยวผมรอช่วยพี่อยู่นาเดียว
พี่ดึงพี่เฟส
เดี๋ยวมันกลับไปน่าจะ
ในมองไม่เห็นนะ
เฮ้ยมันเห็นผมว่ะ
เฮ้ยแต่มันสนใจทางนี้แยกย้ายก่อนแยกย้ายก่อนแยกย้าย
ยาวๆเลยไปโคบมันก่อนก็ได้
มันมันไล่ยาวะ
แยกย้ายแยกย้ายมานี่แล้วมันมานี่แล้วมันมานี่แล้วไป
ไล่ยาวไล่ยาว
มันเห็นผมนะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยมันกลับไปมันกลับไปเอ้ยมันมามันมา
เดี๋ยวมันกลับมันมา
รอตาแดงก่อนรอ
มันมาจริงมันมาเข้าโรงพยาบาลไปมันเดินเข้าโรงพยาบาลมันเดินไปหน้าโดมเอามันเอามามาบ้านเล็กอีกแล้ว
มันเอาหมดอะช็อตนี้
เร็วดึงฟรีดึงฟรีดึงฟรี
ได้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 ดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงฟรี ผมไปแล้วลาก่อน
มากรุ๊ปฮิวกันไหม พี่พี่เฟรมาพี่เฟร
เราต้องยิว
เฟรต้องการการฮิวหรือเปล่า
ผมแบบใจตุ๊ดแล้วเนี่ยเฮ้ยมันหัวใจเต้นบ้านเล็กนะ
มันเห็นพี่เฟรนะเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่บ้านเล็กมันอยู่บ้านเล็ก
อ๋อมันเห็นผม อยู่บ้านเล็กเหรอ
เอออยู่บ้านเล็กอยู่หน้าประตูบ้านเล็กโอ้ยมันจะซัดผมแล้ว ผมออกแล้ว
พี่นาพี่นาอยู่ไหน
อยู่ด้วยกัน
เอาอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเนี่ยเขายิงมันอยู่นี่
โอ้ นั่นนี้
เราต้องวิ่งฝ่าออกบ้านเล็ก ตัวเล็กเกินจนมองไม่เห็นแต่ทำไมฮันเห็น
ซ่อนอยู่ในหญ้ามันยังเห็นเลย
กวางไปไหนแล้วอ่ะ
ไงถามจริง
มันน่าจะเดินไปแถวหน้าโรงพยาบาลผมว่า
รอดเราสบาย
ไปดักอีกประตูอะไรเงี้ย สบายอะ
ก็เกือบแย่อยู่
เกือบแย่อยู่
ไหนบอกตัวเล็กแล้วมันไม่เห็นไง
กวางดมกลิ่นได้
ถ้ามันมองดีๆมันก็เห็นอยู่อะ
เออมันดมกลิ่น
<laughs>
ซ่อนในหญ้าด้วยนะหญ้าอย่างสูง
เป็นกวางป่า